แน่ใจหรือยังว่าไทยจะอยู่เฉย หลัง Bell ARH เจ็ดสิบ Arapaho ปี สองพันยี่สิบหก กำลังเข้าสู่กองทัพไทยพร้อมเทคโนโลยีสอดแนมและโจมตีอันล้ำหน้า ที่แม้แต่ศัตรูยังต้องผวา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องที่รวมข่าวสารยานยนต์ทางทหารและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำ กดติดตามไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ Bell ARH เจ็ดสิบ Arapaho ปี สองพันยี่สิบหก ที่เตรียมเข้าประจำการในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาแนวรบทางอากาศที่สำคัญที่สุดของไทยในทศวรรษนี้ ARH เจ็ดสิบ Arapaho คือเฮลิคอปเตอร์แบบลาดตระเวนและโจมตีเบา ถูกออกแบบโดยบริษัท Bell Helicopter จากสหรัฐอเมริกาโดยมีพื้นฐานการพัฒนามาจาก Bell สี่ร้อยเจ็ด ที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อภารกิจทางทหารโดยเฉพาะ จุดเด่นหลักของมันคือขนาดที่เล็ก ความเร็วสูง และการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วในสภาพแวดล้อมแคบ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพไทยได้ประกาศความร่วมมือในการจัดหา Bell ARH เจ็ดสิบ เข้าประจำการเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เสริมศักยภาพในการลาดตระเวนและโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ ซึ่งสอดคล้องกับแผนการปรับปรุงขีดความสามารถทางอากาศของกองทัพให้ทันสมัยและตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ได้ดีขึ้น มาดูรายละเอียดทางเทคนิคของ ARH เจ็ดสิบ Arapaho กันครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักประมาณ สองพันแปดร้อย กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี เศษ สามสิบส่วนสี่สิบเจ็ด ที่ให้กำลังถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินไกลได้ราว สี่ร้อย กิโลเมตร ด้วยระบบเอวิโอนิกที่ล้ำสมัยและความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายแบบ เช่นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร จรวดไฮดรา เจ็ดสิบ และระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ ARH เจ็ดสิบ ยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ FLIR Forward Looking Infrared และกล้องความละเอียดสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และยังสามารถทำงานร่วมกับโดรน ยู เอ วี เพื่อการสอดแนมและถ่ายทอดข้อมูลเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์บัญชาการ แต่จุดเด่นที่สุดคือระบบดิจิตอลคอกพิทที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย รองรับการทำงานร่วมกับระบบ จี พี เอส และระบบการสื่อสารทางยุทธวิธีของกองทัพไทย ทำให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับยูนิตต่างๆ ได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ในด้านการใช้งาน Bell ARH เจ็ดสิบ Arapaho เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนชายแดน การสอดแนมพื้นที่เสี่ยงภัยการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด Close Air Support และยังสามารถใช้เป็นหน่วยช่วยเหลือกู้ภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงยากได้อีกด้วย ด้วยขนาดที่เล็กและความสามารถในการบินต่ำใกล้พื้นดิน เฮลิคอปเตอร์ลำนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหรือป่าอย่างในภาคเหนือและภาคตะวันตกของไทย แล้วราคาของ Bell ARH เจ็ดสิบ Arapaho ปี สองพันยี่สิบหก ล่ะ สำหรับราคาต่อหน่วยในเวอร์ชันที่ส่งมอบให้ไทย คาดว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือราว ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งรวมถึงระบบอาวุธเซ็นเซอร์และอะไหล่เบื้องต้นนอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการฝึกนักบินและช่างเทคนิคเพิ่มเติม เมื่อเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนรุ่นอื่นในตลาด เช่น เอ็ม ดี ห้าสามศูนย์ หรือแม้แต่ Airbus เอช หนึ่งสี่ห้า เอ็ม ราคาของ เอ อาร์ เอช เจ็ดสิบ ถือว่าอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางสูง แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสามารถรอบด้าน ทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากสำหรับไทย เบื้องหลังการจัดหาเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจ เพราะ เอ อาร์ เอช เจ็ดสิบ เคยถูกยกเลิกโครงการในสหรัฐเมื่อปี สองพันแปด เนื่องจากปัญหางบประมาณและน้ำหนักตัวเกิน แต่ในเวอร์ชันที่พัฒนาใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่เคยมีทำให้กลับมาสร้างความฮือฮาในวงการทหารอีกครั้ง กองทัพไทยเองก็ได้เรียนรู้จากการใช้งานเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าอย่าง โอ เอช หก Cayuse และ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ทำให้การเลือก เอ อาร์ เอช เจ็ดสิบ ในครั้งนี้เป็นไปอย่างรอบคอบมีการส่งนักบินไปฝึกกับ Bell ในสหรัฐและยังมีแผนการบำรุงรักษาในประเทศเพื่อเสริมสร้างความพร้อมรบในระยะยาว เอ อาร์ เอช เจ็ดสิบ Arapaho ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์เบาแต่เป็นแพลตฟอร์มที่รวมเทคโนโลยีสำคัญไว้มากมาย เหมาะกับสนามรบยุคใหม่ที่ต้องการข้อมูลรวดเร็ว การตอบโต้ฉับไวและความแม่นยำสูงหากไทยสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอย่างมีนัยสำคัญ และนี่ก็คือภาพรวมของ Bell ARH เจ็ดสิบ Arapaho ปี สองพันยี่สิบหก ในกองทัพไทยเฮลิคอปเตอร์ที่แม้จะตัวเล็กแต่ประสิทธิภาพไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ไทยเลือกใช้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ คิดว่าเหมาะสมไหมหรือมีรุ่นอื่นที่ควรพิจารณามากกว่า
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Car Craft เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดในวงการอากาศยาน และยุทโธปกรณ์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ